ยังอ๋อค่ะ ตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกา
มาพร้อมกันนะครับ เวลา แปดโมงครึ่งตามที่ กกต.อบจ.เลยนั้น กำหนดครับ
ฟังเสียงภาคประจำเด้อเลย
แสดงตนลงเวลากับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งของแต่ละเขตนะคะ นะคะขอให้ท่านได้ตรวจสอบดูว่าท่านได้ไปลงทะเบียนเวลารอบคอบด้วยนะคะ นะคะถ้าท่านยื่นเอกสารไม่ถูกต้องครบถ้วน ผู้ตรวจสอบ
เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่ครับเบอร์สี่เบอร์สี่ ชูป้ายหน่อยเบอร์สี่ชูป้ายหน่อย
ออกมาจากห้องภายใน หอประชุม ที่รับสมัครนะครับ ปรากฏว่าได้ หมายเลขสี่ครับออกมาจากห้องภายใน
เบอร์สี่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 
หอประชุม ที่รับสมัครนะครับ ปรากฏว่าได้ หมายเลขสี่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะขอข้ามอำเภอนี้
ยากแล้ว แต่การรักษาแชมป์ยากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เรา มามีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองนะครับ ทุกคนทุกท่านโดยทั่วกันครับ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับ